บ่ได้กินปลาแดกโชว์เป็นโตโดนแล้ว แล้วก็มีพริกชมพริกครับ
ผักกระเดิด
มาครับวันนี้ได้ต้มเครื่องในแม่มา กินกับตำบักหุ่งครับวันนี้ นี่ครับ แซ่บฟิตแข็งๆเลยครับแล้วเอามันละลายครับมันสิมีปอดแล้วก็มีปากหนามนะครับผมรอเบิ่ง ละลายก่อนครับ ต้ม ไก่ครับผมหม้อใหญ่เลย
ครับมันถือว่านะ
นี่ครับ ตอนนี้ว้าวสุดเลยนี่
ผมมีสิ่งเจ็บผลผม
จับมากเลยไก่ไหม
ผมหัก12
ฝีมือหัวหน้ากูไพ่ผม
12%
หอม กระมุน
เสียแว่งเนี่ยหัก
ต่ำอีไลครับเท่านั้น
ตำอีไล
ต่ำอีไล
อีไลบ่
ครับเมืองนาไซทองต่ำอีไลเขตดันจิหูเบิดครับ
ซื้อถี่เลย
สำเนียงทางบ้าน
เหมือนอันฟาดเก่าฟาดอย่างเลย สนใจนะอีไล คำคมเลยซื้ออีไล โอเคครับเดี๋ยวน้องเขาที ตำหงฟังแบบเล่าสู่กินมื้อนี้เอาแซ่บ
ไปทั้งบ้านเกินครับ
น้องก็อุต
บ้านเกิน
ส่าห์ขี่มะพร้าวแห้งขามแม่น้ำโขงไม่ให้ตู้กินได้เลย
รอพร้อมครับ โอ้สิแซ่บฝีมือสิคุณ
หวานเจี๊ยบ
รอชิมเลยครับ นี่ครับโอ้โหปลาแดกปลาคาบของแล้วน้องเขาแบบตำเรียบร้อยแต่ว่าจากซิมปลาแดกสดๆ
เป็นอยู่อย่าเป็นเลยคนเซเพ
ตำบักหุ่งบ่าวลาวครับเมามากเลยเดี๋ยวรอซิมกันครับผม เห็นสิ่งกระนำไล่ไหลแล้ว รอเบิ่งครับ คนลาวเฮ้ยขอเสียบเลยครับดึกล่ำมากเลย นะครับรอบมิดไนท์ มีแจ่วแบบธรรมดาแล้วก็แจ่วตับ
ตอนสวยๆให้เบิ่ง นี
อุ้้ยเปื่อยๆครับผม
จะสูบยาไก่มันพี่มาเขา
มาครับมาชิมกันครับ
น้ำกัน
เดี๋ยวขอโชว์ว้าวให้เบิ่งจะคำ
เอียงครับเนี่ย
อยากซิมมัน
โลน
มาครับเดี๋ยวสิซิมมันตำบักหุ่งบ่าวลาวครับผม ชมเลยครับ จะแซ่บขนาดไหน เอานะครับ ต้องเขาบอกว่าเห็นผักกระจองนี่ต้องใส่เดี๋ยวซิมมึงซ้อนที่เป็นไง เข้ากันนะครับผมตำบักหุ่ง
ผักกันจอง
พอดีเลยไหมขนาด
ถ้าจะหอมกว่านี้มันต้องปิ้งก่อนครับมันต้องปิ้งก่อน
ตกลงกันนะสองตัวนี้ตัวใดแซ่บมันเท่าใจบักหุ่งนี่ใส่ตัวใด
ตัวขนาดน้อยแซ่บกว่ากัน
มาครับเดี๋ยวขอหนึ่งตัวไปเลยครับว่าได้กินปลาแดกโชว์เป็นตัวโดนแล้ว แล้วก็มีพริกชมพริกครับสีลูกเลยพริกนี่
อุ้ยเอาจักลูก นึงก็ได้
บ่ได้ครับบ่ได้สุ Luk Esan ต้อง
นู้นเผ็ดโพด
อายะ
นะครับ
อย่าไปรีหายเด้อ
ปลาขี้เดือดบ่เขาเอิ้น
แม่น
ปลาขี้เดือดหน่อยก็พริกซีลูกครับผมปลาแดกแซ่บ
ภาคกลางเขาเกิดว่าปลาสลิด ออกดังมันเลยเนาะ กินบักพริกถ้าจะให้เผ็ดมันต้องกินขวดมันพร้อมมันจะเผ็ดเด้ คันเด็ดขวดออกเลยบักพริกมันจะจืดว่ะ
ฝามันสิมันแล้วก็หอมมันจะเป็นกินแบบ
กิน รายการเลยวะ
กินปลาแดกปลาหน้าครับมันหอมมากเลย
จะหาจูบมาจูบปาก
เราขอร้องปลาแดก บ้านผมนี่ ปลาแดกปลาน่ะแซ่บเลยครับ
ไม่หาจูบปากไปเลยกิน
หอมเนื้อนัวเลยได้ปลาแดกรุ่นเนี่ย
บอสสุดปลาแดกตัวแรกไว้แต่ว่าอันหนึ่งก็สุดยอดแซ่บมาก งั้นขอคำหนึ่งนะครับ
แก่เขาแก่เขา
ลองซิมแจ่วไงแจ่วอันนี้เรียกว่าแจ่วตับไก่น้อย
เฮ็ดจังไดแจ่วยังแซ่บเอา
มันบ่แม่นว่าผู้ใดก็ตำได้เด้ผู้ใดก็ตำแซ่บมันขึ้นอยู่กับหน้าตาที่คนตำนำ
เขาสิกินเขากินกับหยังครับ
คนดกคนไก่เอาคนขั้วเนี่ยเนาะ
นี่คนดกคนไก่ดกขนออกก็ตำนึงเนี่ยคิ้วครับแบบบ่จังไดก็บ่สู่คนต่ำไปเลย
ผู้ใดต่ำผู้ใดต่ำผู้ใดต่ำ
คันคนต่ำหน้าตาขี้ให้แน่เลย
ผู้ต่ำเข้าไปนอนแล้ว
บ่แซ่บกันเนี่ย
มาครับ มาลองกันแจ่วกินกับต้มไก่แซ่บที่สุดฤดูนี้ครับผม สูตรหัวหน้าทงครับผมหัวหน้ากู้ภัย
โอ้ยอยากมีแนวแก่ขาวเลยเนาะจากสองจากบักสองเศร้านะโอ้ยน้ำใสใจจริง อันนี้เป็นน้ำสางซื้อนะครับเด้อเป็นน้ำสางมันตักมา ตำกินแจ่มนะซื้อ
ต้มไก่
โอ้ยถือกินน้ำไหม หอมเลยไหม
มาครับมา บ่คล้ายกระดูกแล้วครับ ตำบักหุ่ง
ไปต่อเลย
โอ้โหเข้ากันเลยผมว่า
วินาทีนี้ขันมาฉีกปลาแดกเนี่ยเนาะ ผ่านนะครับ
พร้อมกันเลยมาไก่ให้จักตอนนะครับ แบ่งปันให้ผมจักตอนนะ
เอาตอนหางหรือตอนหัว
เอาดีเลยได้แล้วได้แล้ว นี่ชนก่อน จัดเลยชนก่อน โอ้ตำบักหุ่งแซ่บดีครับ ปลาแดกแซ่บปลาแดกก็ใส่นี่
ดูดนิ้วใส่เลย
ปลาแดกสารคามอยู่วะ
แมนครับปลาแดกมาจาก มหาสารคามครับ
อร่อยมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับถึงไม่รู้ถึงมาครับ
ปลาแดก
มากินปลาแดกนี่เหรอครับ
ปลาแดกบ้านยังก็คือ
ยังไง
ปลาแดก
ยำหัวผมเลย
บ้าน ดอนตุม
เออบ้านดอนตุมบ้านนักเลง
ครับปลาแดกแซ่บ
ตำบลแก่งเงิน
ปั่นของมาอีกเลยครับผม
แซ่บว่าเขาตำขายมาจน
ปลาแดกว่ายี่จ้อย
ไปจอยแล้ว
บ่ได้ว่าย่องเลยบอกเรื่องกินแซ่บว่าเขาตำขายไป
ต้มไก่แล้วก็ต้มเครื่องใน
มหาสารคาม
เย็นมาได้ไหน
พระเอกกับปลาแดก
ฮะ เจ็ด
อยู่ในเฟรมอยู่นะ
มานี่ก่อนเนาะ
แซ่บมาก นี่ที่เด็ด ตำบักหุ่ง ใส่ชูรสหลายบ่น้อง
บ่เดะ ชูรสบ่หลายมันนัวนำปลาแดก ชูรสไอ้ทัพพีเดียว
เซียนอีหลี น้องเขาใส่อันนี้พร้อมครับผักกาดจอง
ผักกาดจอง
บ่กินเคียงในบ่มึงอีจินมึงคือเรียกกินแต่จิต
แต่คนลาวสิแบบมักอันนี้ครับ
แจ่วตับ
ลืมแล้วมันดังว่าเปิด
ทุกอย่างที่เป็นแบบ ถ้ามีสัตว์ที่เขามาปิ้งมาย่างนี่เขาสิเอาตับไปเฮ็ดแจ่วครับ
กิน
แซ่บอีหลีเดี๋ยวลองเบิ่งครับ
เออหู
คันเฮา
คือยิงใหม่
ผมลองแล้ว
ต้มกบเนี่ยเขาก็เอาตับ
ตับกบไม่อยู่
แม่นเอาตับกบ
มันมีแต่บีมันบ่
หืม
มาครับตับไก่สูตรหัวหน้ากู้ภัยครับผม
ยิง
ลงมาไปเบิ่งคลิปจากโตโต้จาก Luk Esan หลายคลิปอยู่ครับ ถ้าไผมักอันช่องใดก็สิเบิ่งอ่านเฮ็ดอาหารของเขาเจ้าแต่ของผมนี่บ่เก่งดอกสิมีแต่แบบคนเฮ็ดที่เก่งๆให้เบิ่งดีนะครับแต่เมื่อกี้น้องเขาก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเต็มที่ปานใด ได้ครับ
มาจากไหนครับ มาจากขอแบบสำเนียงแบบเพิ่มมาจังเลย
แม่น ถามน้องเลยครับมื้อนี้
จิต
ลืมแล้วเอาจิตบอลลูนนึงไปเอาลืมแล้ว
เขาอยู่
เอาโอเคครับโอ้ขอโทษครับขอ
เดี๋ยว
จำบ่
สิถ้าไปตอบในเมนต์เหรอ
โอเคครับผม
เอาติ๊บ
แต่ทางลาวเห็นจากกูแล้ว
นี่ใส่แล้วไปนั่นดิ
แซ่บมากนี่ครับปลาแดกน้องเขากาใส่นี่แบบ
ใส่แล้ว
ฝีมือ
ใส่แล้ว
คนทางนครหลวง คนทางนครหลวงนี่บ่ฮู้จักตั้มอีไลนี่ก็ถือว่าเซยได้
ไหนพุ่นนะ
แสดง
คนทางนครหลวง
คือประมาณอีไลสุดยอดเลยครับคืออีไล
แก้วแซ่บ
อันนี้ต้มไก่บ่
นะครับต้มไก่
เนี่ย
แต่การรักกันต้มแม่มาสู้กินอันนี้ต้มเครื่องใน
มันย่อยออกจากดีดอกเนี่ยคำขอ
รักมาก
เออ
ธรรมดาต้มปอดแบบ
มันใหญ่ลง
ต้องเป็นต้มแห้งของแม่มันแซ่บพอแล้วก็เอาต้มแห้งมากินกับตำบักหุ่งเลยจังซี่ผมบอกเลย
อันนี้ไก่อันทอดน้ำผุนงัว
ขออนุญาตด้วยครับ ถามกล่องจักบาท
แซ่บมากเลย น้องเขามาอังกฤษกลับไปเซ็นซื้อย่ำไหนแน่นครับ น้องเขาอยู่ฝั่งลาวเลยครับทุกเดือนไปเที่ยวนึงบ่าว สุดยอด
เอาเราช่วงนี้
ตำนะครับ
อันหมากปลาแห้งเข้าไหม เก็บได้ประมาณทุกยังไงล่ะเป็นได้
มาเห็นมาเมาให้เบิ่งนี่ ยัง18ครับผมนี่ปอดด้วยครับนี่ตับตับตับปอด ตำผักกระจองไปที่นี่
ว่างก็ต้มตับต้ม
จบเลย
ต้มปอดแล้วบัดนี้
ว้าวมาก ฝีมือ แซ่บที่สุดพูดอันนี้ครับ ปลาแดกเพิ่นหอมแบบ บอกบ่ถูก ฝีมือเยอะ
ปลาแดกไว้จ่อย
แม่น
ปลาแดกสารคามแต่คนเฮ็ด
ฝีมือมากเลยครับ
มาจากประเทศเพื่อนบ้านเนาะ มันได้เข้ากัน
เอาเดี๋ยวส่งท้ายให้เบิ่งอีหลีครับผม
มาจากต่างประเทศก็ว่า
มันบรรยายบ่ได้ต้องแบบส่งท้ายให้เบิ่งเลยอันนี้มีแต่หัวนะครับแล้วก็เหลือนิดหน่อยนึงครับ มันแซ่บอีหลีครับ
เออคำ
โอ้
ผม
ส่งท้าย
มีแต่หัวอยู่ดีไป
ว่าผมสายกินปลาแดกแต่ก่อนอยู่แล้วครับกินได้เบิดเลย
บ่ มีแต่หัว บ่มีไหเลยครับนี่
นัวเลิกขนาดนี้
มันเลิกมากครับผมมันสินุ่ม
ยินคือสิออกดังเตะดังห้วนๆอยู่เนาะ ในการเนาะ ตอนนี้ไหม
พากันจองตามมา
น้ำถึงว่าล้างมือสามเทีย หาย
บ่ต้องล้างตื่นเฮาตื่นเช้ามาดูดนิ้วต่อแซ่บคือเก่า บ่ต้องล้างเด้อ ตื่นเช้ามาดูดอีกแซ่บอีกคือเก่าไป
แซ่บอีหลีครับผมแซ่บมาก แล้วน้องปลาแดกครับ ปลาแดกสารคามสุดยอดมาก คนต่ำกว่าที่นึง โอเคครับ มีอ้ายเพิ่งมาเล่นน้ำครับผมทักทายเพิ่นไว้ พี่
ใช้บ้านใดบ่ ผู้ใดฮู้จักเลาก็ ลองเข้ามาทักถาม
โอเคครับ
เพิ่นเบิ่งนะครับเด้อน่ะ แต่ว่าอย่าไปหาเซ็นของเด้อเพิ่นว่าเพิ่นมักใส่ของสดนะครับ
นี่ครับ น้ำตำ ฝีมืออีหลีอู้เฮ็ดกับข้าวแซ่บอีหลีครับผม บ่ธรรมดากันมันย่างนี่
อยู่แล้วครับที่หนึ่งอยู่แล้วครับ
แซ่บทุกคนครับอยู่นี่แต่ว่าเด็ดอีหลีครับตำบักหุ่งแหมโอ้ย
กับข้าวนะ
นี่ครับเห็นจั่งซี้นี่แบบโคตรว้าว อ๋อ การขอบคุณที่แบบเฮ็ดกับข้าวแซ่บสู่กินมื้อนี้
โอ้คือมีน้ำสังกินได้ปะ มีน้ำสังกินพร้อมเว้ยแน่นอนว่ะ
<laughs> มาขอแต่ก่อนซั่นนี้ครับน้องเขาเฮ็ดแซ่บอีหลีเด้อครับแบบโอ้ยฝีมือมากเลย มันเป็นน้ำจิ้มนี่ครับนี่ปลาสลัดด้วยนี่ เพื่อเข้ากันอยู่แล้วครับมื้อนี้นะ
เราผ่านแล้วนี่หมอมันแซ่บคือสาม
ต้มไก่บ้านคักๆนี่ใส่สมุนไพรน้อยนึง เฮ็ดให้เจริญอาหาร กินข้าวแซ่บนอนหลับนะ ไก่อ่อนกินฮอดได้กระดูก
ถามว่าไหนวะครับ มาดูไพ่โอเค
จะไม่ดีแหละอยู่กินแล้ว
โอ้มันแต่อ่อนอีหลีนะครับที
มึงตับบ่มีได้ตับอยู่พี่แล้ว
แม่นครับ โอ้แก้วตาพร้อม
เขาไปเบิ่งคลิปเห็นของโตโตของธนู
ว้า
ของธนู7 ปีโตโต2 ปี
ไว้แก้วตับมาครับ
ลืมสูตรครับแก้วตับแมน
แซ่บอีหลีเขาเห็น
สูตรผู้ไทยนะ บ้าใหญ่ ได้อยู่เลย แก้ว
แซ่บมาก ฝีมืออยู่แล้วต้มไก่อยู่นะครับผม
สมุนไพร มือนี่ลงมือเองพร้อมเลย
เฮ็ดเอง
ยังมาต้องมือใส่
เอาเลย มาเจียวตับพร้อมนะครับผมที่เด็ด เนี่ย
นี่ตอนหนังสียังแซ่บกว่านี่
แม่นครับรูดออกจากกระดูกเลย
นี่ตัวนี้แซ่บแน่
เอาเลยครับผมก็
ไก่มันนอน
เพอร์เฟกต์ครับเนี่ย
ต้องห่วงครับผมขายโลเท่าไหร่นะครับ
อันนี้ส่งให้แม่ค้าซื้อกับโลละ10 บาทครับ
10 บาท เดี๋ยวเตรียมให้เบิ่ง
ลำไยโรงทองนะครับของสามไส้ ของ อสูรครับ
หวานครับกินเหล้าไปบ่เลย ลำไยโรงทองชื่อระย่างเกิน ครับบรรยากาศ เนี่ยคนกินเลย ครับต้มแม่ไปขายตลาดหลักมาให้น้องๆซิมเลยมื้อนี้ ที่แต่คนอุ่น
โอ้อย่าเป่า
จัดการ
แมนอยู่บ่
เป่าบ่ต้องเป่ากินฮ้อนๆแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโลดนะ
ว่าน้องลองแล้วเมื่อกี้ว่ากล้าแล้ว อะไรรสชาติ
อะไร
เปื่อยละลาย
ต้องปรุงอีกนิดหน่อย
มันเป็นวัยรุ่นเหมือนผมติดปรุงแบบต้มแซ่บครับผมเอามาเฮ็ดยำเลย ใส่พริกต้นหอมน้ำปลาบักนาวเพิ่มอีกรับรองแซ่บครับ
ได้บีพร้อมบีพร้อมเครื่องในจากอีเลจากเนื้อโพดยังคำ สกลนคร โอ้เปื่อยดีครับ
ในการมา
อันนี้เจ้าเพียโป๊ะเป็นไอ้เจ้าตับเจ้าตับ
พริกแจ่วอะไรก็เอาพริกข้าวคั่วมาเก็บได้ครับเพราะผม ดีมาอยู่ เอาละครับในการ
ครับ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 
ต้มเนื้อเฮ็ดตึงครับไปเห็นอยู่ตลาดลองซื้อไปแก้มเหล่าเบิ่งผมบอกเลยว่าเด็ดมากว่าอัตโนมัติเลยเหรอที่นี่
โอ้ ไข่ขึ้นทวนๆเลย
โอ้กินฮอนได้เก่งมากครับผมเดี๋ยวซิมทีหลังครับ